สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับสาวเล็กแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราไปเที่ยวมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพอกลับมาถึงบ้าน อันน่ะ กะบ่สบายทันทีเลยจ้ะพี่น้องจ้าทั้งสามคนเลยจ้ะอันน่ะ สำหรับ ตัวสาวเล็กก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราพากันเล่นน้ำทะเลหลายจ้ะพี่น้องก็เลยบ่สบาย แต่ว่า ถ้าคุณไม่สบายเราก็ต้องพากันมา ตรวจได้จ้ะพี่น้องว่าเฮาติดโควิดไปหรือจังใดก็บ่ฮู้จ้ะก็เลยมื้อนี้ก็เลย มาตรวจจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็ คนเข้าพากันมาตรวจหลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสาวเล็กก็สิ ถ่ายอันนะให้พี่น้องเบิ่งว่าเราต้องรอ กว่าที่เราจะได้ตรวจด้วยจ้ะพี่น้องคนหลายแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ จังใดก็ ขอให้อย่าติดโควิดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้สาวเล็กก็อยู่ในรถอยู่จ้ะพี่น้องรอ รอตรวจด้วยจ้ะ ตอนนี้เราก็อยู่ คิวด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราจะขับรถเข้าไป ตรวจด้วยจ้ะ คิวเราก็ยาวเติบแล้วพี่น้องเพราะว่า ก็จะเห็น น่าจะเข้าไปตรง เต็นท์ตรงนู้นนะจ๊ะพี่น้อง น่าจะ ตอนเล็กกับบ่ฮู้คือกันจ้ะพี่น้องเดี๋ยว รอให้เข้าไปใกล้ๆก่อนด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาวเล็กสิถ่ายให้เบิ่งด้วยจ้ะ แถวยาวมากพี่น้องจ๊ะ น่าจะ รอประมาณชั่วโมงหนึ่งคงจะได้อยู่พี่น้องหรืออาจจะสักสองชั่วโมง อันนะ ก็จะมี พนักงานเขามาแจก สแกนแบบนี้ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า เราตรวจในรถด้วยจ้ะเขาก็จะให้เราสแกนแล้วก็กรอก ข้อมูล ชื่อนามสกุลที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยด้วยจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างก็จะส่งเข้ามาใน <coughs> โทรศัพท์ของเราจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้เราก็ยัง รอตรวจ โควิดอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องเราก็จะ ขับรถขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะขับรถย้อนกลับมาอยู่ฝั่งพี่ เราถึงจะได้ตรวจด้วยจ้ะพี่น้องอาจจะ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็อาจจะได้ตรวจด้วยจ้ะพี่น้องรถก็จะขยับ ไปเรื่อยๆด้วยจ้ะพี่น้อง ทุกๆอันนา หนึ่งนาทีจ้ะพี่น้องจ้ะรถก็ เลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนจ้ะพี่น้องจ้ะ เรามาตรวจที่โรงเรียน high school ด้วยจ้ะพี่น้อง หลังโรงเรียนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้จ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็ มาอยู่เลนซ้ายเราด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ คงอีกประมาณสักสิบห้านาทีเราคงจะได้ตรวจโควิด สิบเก้า กันด้วยจ้ะพี่น้อง ก็จะเห็นได้ว่า แถวยาวมากเลยพี่น้องก็จะมีรถ เข้ามาแบบ ไม่ขาดสายเลยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ แสดงว่า อันน่ะคนบ่สบายคนบ่สบายหลายแฮงพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ เราก็ เกือบ จะได้ตรวจเราด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่า จะเห็นได้ว่าตรงที่ เราเข้ามาตรงนู้นด้วยจ้ะพี่น้องก็จะมีอันผู้หญิงยืน ช่วยเหลืออยู่ข้างหน้าด้วยจ้ะ กะอีกบ่โดนเราจะพี่น้องเราก็จะเข้าไป ได้ตรวจกันด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่า ก็จะมีคนที่เขาขับรถเข้ามาแล้วก็มาต่อแถว ทางขวามือด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศด้วยจ้ะพี่น้องต้นไม้กะร่มรื่นแฮงจ้ะพี่น้อง ดีที่ว่าอันนั้นมันบ่ค่อยร้อนนะจ้ะพี่น้องจ้ะ เราก็ขยับเข้ามาใกล้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ รถก็เลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอให้เจ้าหน้าที่เขามาเช็คประวัติอีกทีด้วยจ้ะพี่น้อง นี่เราก็จะเข้าไปตรวจตรงเต็นท์ตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
How you going?
หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทุกอย่างได้ใบตรวจโควิดมาแล้วเราก็มารอแถวอีกด้วยจ้ะพี่น้องใกล้แล้วจะประมาณนี้ห้าหกคันก็สามารถตรวจได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้เขาก็ตรวจคันข้างหน้าอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ใกล้จะถึงคิวของเราแล้วเด้อจ้า พนักงานก็มีอันนะอยู่หลายคนเติบอยู่พี่น้อง สามสี่คน ตอนนี้เราก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้าไอ้ประมาณน่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็จะส่งผลตรวจมาให้เราด้วยจ้ะพี่น้อง เราก็จะได้รู้ว่าเราติดโควิดหรือเปล่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันสำหรับคลิปนี้สาวเล็กก็ <coughs> จะมาอัปเดตผลตรวจโควิด สิบเก้า ที่สาวเล็กอันนะได้ไปตรวจประมาณ สามวันที่ผ่านมาได้จ้ะพี่น้องจ้าอันผลตรวจออกมา หมอเขาก็บอกว่าสาวเล็กติดโควิด สิบเก้า ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าอ่า <coughs> อาการของสาวเล็กก็บ่ได้แย่พี่น้อง อืม เว้าก็เว้าซะว่าไม่ได้แย่ อ่า ก็แบบอาการของสาวเล็กก็คือว่าปวดหัวธรรมดาพี่น้อง อืม ปวดหัวคืออันนี้อย่างว่าเฮาอั่นเป็นหวัดเป็นไข้แบบนี้จ้ะพี่น้อง ก็กินยาพาราทุกๆสี่ชั่วโมงเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า เพราะว่าสาวเล็กสิรู้สึกว่าอันสิปวดหัวอัน ก็ไม่ตลอดเวลา เออ อันเว้าพื้นก็บ่ได้แย่ อ่า บางคนก็จะบอกว่าปวดเมื่อยตามร่างกาย มีอาการไอ อ่า เจ็บคอแห้ง อันน่ะ ลุกบ่ได้ ต่างๆนานานะจ๊ะพี่น้อง แต่สำหรับอันสาวเล็ก อันน่ะ ครั้งแรกสาวเล็กก็รู้สึกกลัวเนาะจ้ะว่าโอ๊ยตายแล้วอันน่ะติดโควิด สิบเก้า กูสิบ่ตายซ้ำติซั่นดอก <laughs> ก็ย้านเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยติดเนาะจ้ะ พอเราได้มาติดอันน่ะ หมอเขาอันน่ะวินิจฉัยออกมาว่าติดโควิด สิบเก้า เฮาก็อันน่ะก็ต้องกักตัวจ้ะพี่น้องจ๋ากักตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลาเจ็ดวันนะจ๊ะพี่น้องคือว่าทั้งครอบครัวก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เจ็ดวันจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณสี่วันจ้ะพี่น้องอืมสี่วันเหลืออีกประมาณสามวันเราก็สามารถออกไปซื้อของได้เป็นปกติเนาะจ้ะพี่น้องอันนะมื้อนี้สาวเล็กก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องฟังด้วยจ้ะว่าอ่าอาการของสาวเล็กที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยร้ายแรงขนาดไหนเว้าเลยพี่น้องบ่บ่เจ็บบ่ไอบ่แบบบ่ร้ายแรงเลยจ้ะสาวเล็กก็บ่ฮู้เด้อจ้ะว่าอันน่ะอ่าว่าทำไมอาการมันไม่ได้แย่เหมือนอย่างที่แบบอ่าเคยได้ยินมาได้ได้ยินข่าวว่าไอ้ไอ้เป็นหลายแห้งต้องเข้าโรงพยาบาลต้องมีออกซิเจนต้องแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวไอกินอะไรไม่ได้อันน่ะสาวเล็กกะไอ้อันอันนี้ประสบการณ์ของสาวเล็กเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าทุกคนก็อาจจะเป็นไม่เหมือนกันเนาะจ้ะอันน่ะก็อย่างที่สาวเล็กอันเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าสาวเล็กมีอาการไม่สบายพอเรารู้สึกว่าไม่สบายเราก็ต้องรีบไปตรวจเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราจะได้อ่ารู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้าเราเป็นเราก็จะได้กักตัวจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อให้ให้คนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็คิดว่าเฮาทำถูกต้องอ่าก็ผ่านไปสี่มื้อแล้วจ้ะพี่น้องอาการก็คือเก่าจ้ะพี่น้องบ่ไอบ่เป็นอิหยังก็แค่แบบว่าปวดหัวคือยังว่าเฮาเป็นไข้ส่ำนั้นล่ะจ้ะพี่น้องกินข้าวแซ่บแบบนอนหลับสบายบ่ปวดบ่ปวดเนื้อปวดตัวบางครั้งสาวเล็กก็คิดเอ๊ะอันอันหมออันน่ะไอ้วินิจฉัยผิดหรือเปล่า <laughs> เออก็ว่าอันหมอเขาอันอันวินิจฉัยผิดไหมอันอันเฮาคือบ่อันอันน่ะร้ายแรงคือเขาแต่ว่าเขาคงไม่วินิจฉัยผิดหรอกพี่น้องก็อ่าเขาคือสิอันน่ะวินิจฉัยถูกต้องแต่ด้วยด้วยที่แบบว่าสาวเล็กได้ฉีดไอ้ไฟเซอร์มาสองเข็มก่อนหน้านี้เราจะพี่น้องเออแล้วสาวเล็กก็ทานวิตามินทานหลายๆอย่างเนาะจ้ะก็เลยอาจอาการอาจจะบ่ได้แย่แต่สาวเล็กก็อันน่ะดูแลตัวเองแบบอืมวิตามินหลายๆอย่างเฮาก็ทานตลอดจ้ะพี่น้องจ้ะสาวเล็กมื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องฟังด้วยจ้ะว่าสาวเล็กก็ติดโควิด สิบเก้า จ้ะพี่น้องแต่ว่าอาการไม่หนักด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะอันสำหรับคลิปนี้ก็ไอ้ สาวเล็กก็มาเล่าให้พี่น้องฟังส่ำนี้ละจ้ะว่าไอ้ชิลมากเลยจ้ะพี่น้อง อืมอ่าสาวเล็กสามารถออกจากบ้านได้วัน น่าจะเป็นวันอังคารนะจ๊ะพี่น้อง ไอ้อังคารหน้าสาวเล็กออก ไอ้สาวเล็กสามารถออกจากบ้านได้ สาวเล็กก็จะไปฉีดเข็มที่สามจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เขามีอ่ามาตรการให้เราฉีดเข็มที่สามออกมาแล้วด้วยจ้ะ บางคนก็ไปฉีดแล้วจ้ะพี่น้อง สาวเล็กก็เลยว่าอ่าประมาณอาทิตย์หน้าสาวเล็กก็จะไอ้ book เนาะจ้ะ แล้วก็ไปฉีดเข็มที่สามจ้ะพี่น้องจ้าอันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องสาวเล็กมาอัปเดตอาการติดโควิด สิบเก้า ให้พี่น้องได้ฮู้นะจ๊ะว่าสาวเล็กสบายดีจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องอันนะอันนะสิได้บ่ต้องอันอันเป็นห่วงเนาะจ้ะ <laughs> เพราะ ยังหายใจอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ชีวิตเราก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องอันนะ <laughs> เป็นอะไรไปไม่ได้หรอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าอัน ภาระยังมีมากมายเนาะจ้ะอันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องอันนะจังใดก็รบกวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันนะสาวเล็กอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าบายจ้า